วันนี้นะคะเราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอท่าปลานะคะ นั่นก็คือเขื่อนดินเขื่อนน้ำรีแล้วก็ท่าเรือนะคะ แล้วก็โอท็อปนะคะ นั่นก็คือมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ ก็อยู่ติดกับถนนเลย แล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีศูนย์จำหน่ายสินค้าของชุมชนอำเภอท่าปลานะคะ เป็นที่ที่ทั้งผลิตนะคะ แล้วก็แปรรูปแล้วก็จำหน่ายเลยนะคะ ก็จะเป็นของโครงการของชุมชนนะคะ ก็จะมีเม็ดมะม่วงหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบมีรสชาติอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นที่เขื่อนดินนะคะ ก็เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ จัดวางสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวต่างๆนะคะ ก็มีร้านอาหารสามารถมาทานอาหารที่นี่ได้นะคะ แล้วก็สามารถมานั่งเล่นชิลๆถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ บริเวณที่ทานอาหารค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นบนบริเวณสันเขื่อนนะคะ ตอนเย็นนะคะสามารถมาวิ่งเล่นออกกำลังกายถ่ายรูปอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาเดินเล่นก็ได้ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ สามารถมานั่งเล่นชิลๆได้เลย ต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่บ้านท่าเรือนะคะ ท่าเรือก็จะเป็นชุมชนนะคะ ก็จะมีแถวนั้นก็จะเป็นบ้านคนเยอะมากเลยนะคะ เป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เป็นแพนะคะ เป็นร้านอาหารสามารถไปนั่งกินได้นะคะ ก็เมื่อก่อนก็จะมีน้ำขึ้นมาสูงถึงบริเวณนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็แห้งลงไปเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะที่เราก็จะไปกันนะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีนะคะ ก็จะมีสกายวอล์กอย่างนี้เลย เราสามารถไปเดินเล่นได้ถ่ายรูปชิลๆนะคะ สงบจิตสงบใจแบบว่าสัญญาณไม่มีนะคะ ขนาดไฟยังมีโซลาร์เซลล์เลย ก็มาเดินเล่นชมวิวอะไรได้เลย ตรงด้านโน้นก็จะมีเขื่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดทางเดินของสกายวอล์กก็อยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
And you.